Diamond Master เกษิตา อริยภูกิจนะคะ ก่อนอื่นนะคะ โมต้องขอขอบคุณนะคะ บริษัท อะโทมี่ ประเทศไทย แล้วก็ขอขอบคุณ สปอนเซอร์ทุกลำดับชั้นนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณ partner ทุกๆคนนะคะ ที่ให้ความร่วมมือนะคะ เราจะไม่สามารถทำงานอะโทมี่คนเดียวได้ เราไม่สามารถเดินไปโดยลำพังได้นะคะ ทำอะโทมี่ เราต้องมีความรักเป็นที่ตั้งนะคะ ซึ่งก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ทุกคนมีใจเดียวกันก็คือรักอะโทมี่นะคะ ไหนมีเสียงคนรักอะโทมี่ในนี้ไหมคะ รักไหมคะ รักนะคะ โมเชื่อว่าทุกๆคนที่ทำอะโทมี่ที่ตัดสินใจทำแล้วนะคะ คือเชื่อว่ารักท่านประธานแล้วก็รักอะโทมี่นะคะ ค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่า โมมีความดีใจมากนะคะ ที่ได้ร่วมงานกับบริษัทอะโทมี่นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทระดับโลก แล้วก็มีผู้บริหารที่โมใช้คำว่าอัจฉริยะ เป็นทั้งผู้ก่อตั้งและผู้บริหารเอง และด้วยความน่ารักของท่านก็เพิ่งเห็นคลิป และปัจจุบันยังสามารถ เป็นพรีเซนเตอร์เองได้ด้วย น่ารักมากๆนะคะ อันนี้ประทับใจสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ก่อนที่โมจะมาทำอะโทมี่เนี่ย โมทำมาหลายอาชีพมากนะคะ ตั้งแต่เป็นลูกจ้าง เป็นพนักงานประจำ เป็นพนักงานบริษัท เปิดร้านกาแฟ นะคะ แล้วก็ รวมถึงเคยทำงาน network มาค่ะ แต่โมเชื่ออย่างหนึ่งว่าเคยทำงาน network มา เชื่ออย่างหนึ่งว่า network เนี่ย เป็นธุรกิจที่ทำให้เรามี passive income ได้ ยังเชื่ออยู่นะคะ แม้ว่าจะทำมา สองสาม บริษัทแล้วไม่สำเร็จนะคะ ก็รู้สึกว่ายังเชื่อ จนสุดท้าย สามที่ใช่ไหมคะ ตอนแรกเชื่อแล้วบริษัทแรก บริษัทสอง บริษัทสาม ความเชื่อเริ่ม จะจริงเหรอนะคะ ก็เลยคิดว่าก่อนสุดท้ายที่จะมาเจอโทมี่เนี่ย ได้ปฏิบัติธรรมแล้ว สาม ปี เหมือนเจอโทมี่ยากเหมือนกันเนาะ <laughs> ปฏิบัติธรรม สาม ปีนะคะ แล้วก็คิดว่า จะไม่ทำ จะไม่ทำงานแล้ว จะไม่ทำธุรกิจแล้ว เพราะอยากเกษียณแล้วนะคะ อยากรู้สึกว่าอยากมีชีวิตที่มัน slow life อยู่ง่ายกินง่าย อยู่สบายนะคะ พอวันหนึ่งนะคะ โมได้รู้จักกับบริษัทอะโทมี่ จากการแนะนำของสปอนเซอร์ โมถาม โมถามสปอนเซอร์ทุกคำถามที่โมรู้สึกว่าทำให้ทำ network ไม่สำเร็จ มีค่าสมัครไหมพี่ ถามแบบหน้าตาไม่ได้น่ารักอะค่ะ อืม เขาก็บอกว่าไม่มีนะคะ รักษายอดไหมพี่ ไม่รักษายอด จำกัดจำนวนชั้นไหมพี่ เพราะหนูเคยทำจนถึงรู้สึกว่าได้ละ อ้าว ไม่นับให้เรานะคะ ชั้นนี้ ไม่จำกัดจำนวนชั้น หลายๆคำถามที่โมรู้สึกว่าที่เราไม่สำเร็จในเครือข่าย ไม่ได้เป็นเพราะตัวเรา แต่เป็นเพราะบริษัท นะคะ โมสุดท้ายคำถามสุดท้ายคือคุณภาพ เราต้องลองเองถูกไหมคะ คุณภาพของสินค้า แต่สิ่งหนึ่งราคาแพงไหม ถามตรงๆเลยค่ะ เขาบอกว่าโฟมหลอดละสองร้อยแปดสิบ โมคิดในใจเลยนะ หลอดนิ้วก้อยแน่นอนนะคะ พอเห็นหลอดโฟม โอ้ขอโทษนะคะ ควงหัว ขว้างหัวเตียกแตกได้เลยนะคะ ซึ่งรู้สึกว่าตายแล้ว ถ้าของมันดี ถ้าของมันดีนะ แล้วขนาดปริมาณเท่านี้เนี่ย ไม่ทำก็แย่เต็มทีแล้วนะคะ แต่สิ่งหนึ่งเราไม่ได้ตัดสินใจจากการคุยกับเขาเสร็จนะคะ โมบอกว่าขอโมได้ลองสินค้าก่อนนะคะ กลับไปนะคะ ก็ได้ไปสั่งสินค้ามาลอง แล้วรู้สึกว่าถ้าฉันไม่ทำอะโทมี่ ฉันจะพลาดอะไรในชีวิตไป เพราะฉันยังสามารถช่วยเหลือคนได้มากกว่าการไปนั่งปฏิบัติธรรม รอดแค่คนเดียว ฉะนั้นแล้วสุดท้ายที่อยากจะบอกคือยิ่งรู้จักยิ่งรักอะโทมี่ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ